สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกที่เอจะมาเล่าเรื่องอาชีพที่เคยทำในอเมริกานะคะ อาชีพแรกเลย ถ้าไม่นับขายของออนไลน์นะ เพราะว่าขายของออนไลน์เป็นอาชีพแรกจนถึงอาชีพปัจจุบันนะคะที่ยังทำอยู่ อาชีพแรกที่ที่ถูกเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นลูกจ้างนะคะ ก็คืออาชีพ estate sale ค่ะ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะคะว่า estate sale คืออะไรค่ะ
Estate Sale นะคะ Estate ถ้าแปลตามตัวนะคะก็คืออสังหาริมทรัพย์ค่ะ Real Estate นะคะจะเป็นการขายแบบว่าขายทั้งบ้านทั้งคอนโดหรือทั้งแบบอสังหาริมทรัพย์ทั้งดุ้นเลย แต่ถ้า Estate Sale นะคะก็คือขายสิ่งของที่อยู่ในบ้านนั่นเองค่ะเพื่อนๆ การที่เราจะขาย Estate Sale นะคะ เราขายแบบสากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ หน้าที่ของเอในตอนนั้นนะคะ ถ้าตามตำแหน่งเนาะเขาจะเรียกว่า Showroom Manager นะคะ ก็คือเป็นผู้จัดการโชว์รูมนั่นเองค่ะ ทำหน้าที่เอาจริงๆอ่ะก็สากกระเบือยันเรือรบนั่นแหละค่ะ ก็คือจัดการทุกอย่างในโชว์รูมนะคะ เพราะว่าการที่เราไปทำ estate sale ตามบ้านนะคะ เราก็จะต้องไปประเมินราคาค่ะ แล้วก็ตีราคาของสิ่งของ หลังจากนั้นก็เอามาเก็บไว้ในโชว์รูมนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้ามาช้อปปิ้งในโชว์รูมของเราค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าไม่มาช้อปปิ้งในโชว์รูมนะคะ เราก็ต้องทำการโฆษณาออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นเอกก็จะมีหน้าที่นะคะที่จะอธิบายว่าชิ้นของสินค้านั้นๆนะคะ มีคุณลักษณะยังไงใช้ไม้อะไร แล้วก็ลงโพสต์ออนไลน์ค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้ามาตัดสินใจซื้อของแล้วก็ติดต่อกลับมาค่ะ เพื่อนๆจะอาจจะมีคำถามนะคะว่าเรามาทำงานนี้ได้ยังไงคะ ก็ต้องขอบคุณคำว่า connection นะคะ ก็ทำให้เราได้รู้จักผู้คนเยอะมากขึ้นค่ะ connection เนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนๆก็ตามค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักใครเลย เราก็ไม่สามารถที่จะหางานการทำได้นะคะ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเลยค่ะ การที่ได้มาทำงานที่นี่นะคะ นอกจากที่จะทำให้ได้ประสบการณ์ในการทำงานเยอะมากๆนะคะ และเพื่อนๆ ก็ยังทำให้ได้แบบปรับปรุงตัวเองทางด้านภาษานะคะ
ทั้ง
แล้วก็การเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายในการทำงานค่ะ เพราะว่าตำแหน่งที่เอทำนะคะ นอกจากจะแบบจ่ายเงินให้พนักงานนะคะ ทำบัญชี แล้วก็ต้องรับโทรศัพท์ ต้องคุยกับลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนาภาษาของเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ ได้เรียนรู้อะไรมากๆเกี่ยวกับแบบ ของสิ่งของในบ้านค่ะทุกคนก็คือแบบ เราต้องทำ research นะต้องต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งของในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการหาราคานะคะ หาคุณสมบัติของสินค้านั้นๆ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยแบบใช้ไม้อะไร ใช้ไม้โอ๊กใช้ไม้สน หรือใช้ไม้อะไร ซึ่งมันต่างจากไม้บ้านเรามากๆค่ะ แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาที่บริษัทนะคะ ก็คือจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบว่า เสียชีวิตแล้วหรือว่าคนที่ต้องการที่จะขายบ้านแล้วก็ต้องการที่จะคลีนเอาบ้านที่แบบ เวลาเราจะขายบ้านในต่างประเทศนะคะ คือเขาไม่ต้องการเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเรานะคะ เขาต้องการบ้านโล่งๆเปล่าๆอะค่ะ คือเราต้องแบบว่าทำความสะอาดให้แบบเกลี้ยงเกลามากๆที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วการที่เราจะขายหรือว่าเราจะทำความสะอาดบ้าน บางคนเขามีของสะสมมาเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นสแตมป์ตุ๊กตาอะไรต่างๆแบบ เราเจอแบบมาทุกรูปแบบจริงๆค่ะเพื่อนๆ อุปกรณ์ออกกำลังกายเอ่ยแบบว่า กล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องทำ research ทุกๆอย่างเพื่อที่จะหาราคาของสินค้าให้เหมาะสมนะคะ เปิดบ้านให้ให้ลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปซื้อของกัน แล้วเราก็ทำดีลกับเจ้าของบ้านนะคะว่าหลังจากที่ขายของเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ แล้วเจ้าของบ้านจะได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งอาชีพนี้ก็ ถามว่าดีไหมก็ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันมาตันตอนช่วงโควิดไงเพื่อนๆ พอช่วงโควิดอ่ะ คือไม่มีใครอยากที่จะออกจากบ้าน แล้วก็อยากที่จะไปช้อปปิ้งบ้านคนอื่น หรืออยากจะไปซื้อของมือสอง เพราะว่าทุกคนก็กลัวจะติดเชื้อใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ธุรกิจนี้นะคะ ก็จะต้องปิดตัวลง แล้วหลังจากที่บริษัทปิดตัวลงนะคะ เอก็เลยต้อง อำลาจากกิจการนี้ด้วยเช่นกันค่ะเพื่อนๆ ถามว่าชอบกิจการนี้ไหมก็ชอบนะคะ ทำให้เราได้เห็นอะไรหลายอย่างมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งอาชีพที่เพื่อนๆอาจจะคิดว่าแบบมีด้วยเหรอนะคะ ซึ่งก็มีจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจลองทำดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเอตอบได้เอจะตอบนะคะ สวัสดีค่ะ